วันนี้ผมก็อยู่ในเกม Minecraft นะ อันนี้คือเรือไททานิคที่ผมยังสร้างไม่เสร็จนะครับ แล้วมาดูกันว่าผมสร้างยังไง ผมสร้างแบบเร็วมากครับ <coughs> คืนเดียวผมได้เลยท่านผู้ชมครับนี่ ก็มีไฟโคตรเยอะ แล้วก็จะมีบันไดตรงนี้ครับ นี่ โอ้ย ตกเรือ นี่ก็ท้าเรือ ยังสร้างไม่เสร็จเลยครับเนี่ย ยังเหลือเยอะ ผมยังไม่ได้ไปดูข้างบนเลย เนี่ย ขึ้นบันได โอ้โห เกือบแล้ว แล้วนี่ก็จะเป็นห้องไอ้นี่ครับ แล้วก็มีอีกห้องหนึ่งครับ มีแค่นี้แหละ เดี๋ยวผมจะมาอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนเรือ มีอีกปล่องหนึ่ง เดี๋ยวผมไปสร้างก่อนนะ บาย